สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอา สุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ฮักก็มาแต่อัน <coughs> เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยมากับท่านในเมืองเฮือนดอก ฮักก็เอางัวเลี้ยงอิ่มแล้วก็เอาไปผูกไว้อยู่นะเฮือเขาเจ้า เดี๋ยวซุมลูกเขาก็เกี่ยวหญ้าให้เมื่อเช้านะ เกี่ยวหญ้าให้สอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เล็มแถวเดินกินเฟืองน้ำมันแล้ว ซุมงัวน้อย เสียงว่าวแหวกแหวกอยู่ ไผเด้คอยวะ ฮะ ไผเนาะเสียงว่าวแหวกแหวกนี่เนาะ มนุษย์น้อย โอ้ เสียงดังใช่ปะ หญ้าเฮาเอามาแต่น้ำแม่ต้าพี่น้องปลูกไว้ กำลังเกี่ยว ลืม พอใส่ปุ๋ยเลยได้เนี่ย ลืมลืมลืม แตงเอาอะไรมักแตงนี่ไร แตงดิบได้บ่ทันสุก โอ้ย ไผเขาว่าเสียงแหวกแหวกเนี่ย ฮะ ได้เนาะ โอ้ มาเลยได้กินลูกชิ้นแล้วแท้
สบายดีพี่น้อง พาหนูน้อยมาส่องเบิ่งข้าวพี่น้อง
สบายดีปะลุงไหมลูก สบายดีปะลุงเอาไว้เอาไว้อันนั้นไม่นะ
มาส่องเบิ่งข้าวอัน
สบายดีปะลุงบ่เนี่ย
พี่อยากกินลงหรือยัง
สบายดีป่ะลุง
เอา
ไอ้แม่นจูบดำแต่ว่าพี่ละโอ้ยสั่นแล้ว
จำก็ได้หยานางเอ้ย
อย่างคือบ่มีจ้ะ
บุมีแล้วเบิ่งดูแถวคันนะ
อย่าง
ลกขึ้น โอ้ย
กินข้าวแล้ว
ยังนะ
คือบ่กิน
โอ้ยมาแล้วก็จับกระสอบเข้ามาสวนนี่นะเอาเกี่ยวหญ้าให้ได้สอบหนึ่งก็เอาไปเทให้มันหน่อย แล้วก็เอาแม่มันออกไปเลี้ยงแล้วก็ไปผูกไว้
หญ้านั่นอยู่วันแม่หมออยู่เฮือนอยู่บ่วันละโมงบ่ลง นี่เอามากวด เจาะก็ได้
มัตนาครับ
เจอลูกศิษย์ให้น้องน้อย
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องขอนางที่ไร่เด้อจัก
จะมือ
จักมือ กินข้าวป่า
ตึ๊ดตึงตึงโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอให้
มาส่องเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ว่าพี่อาลงหรือยัง
เพียนี้หรือยัง
ว่าพี่อันนี้หรือยัง
มันลงนะลงอยู่แล้วลงเงาเข่าคนเดียวนี่นะ
ก็เลยซื้อปิ้งไก่มาสู่ พอน้องมินกิน
สบายดีพี่น้อง
ในตลาดก็บ่มีหยังดอกมีแต่ ปีกไก่
ตลาดบ้านฝั่งนี่นะ
ปลาทู
อืม แล้ว
ซื้อปลาทูมาไว้ให้โลหนึ่ง กินเป็นเดือน
เดือนหนึ่งอยากกินมื้อหรือบ่
มอยเอาไปเลย
แม่น้องมิ้นซื้อ
มอยเอาไป
อืม ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย
ปลาลุงเอา
ตำน้ำไม้ส้ม
กินแบบว่ามีกระโตกกระถวยวะ
หมูอยู่กระตุกกระถวยด้วยพี่น้องเอ้ยแม่น้องมิ้นห่อลงมาจากกระตามา
กินแบบ อยู่ป่าอยู่ดง
อืม ถวยกระฮุบขึ้น เอาละ นอนทำไมคืน เจ้ามึงมานอนน้ำข่อยข่อยชัวมือหาเจ้ามาแรง
จะนอนทางตู้บ่
อืม กลัวเนอะ หินล้วน
ถึงแล้วไม่ได้กินข้าวซ้ำพ่อลูก
ดนอะไรพี่น้องเอ้ยแต่เฮิงนะ <laughs> เอฟซีเพิ่นก็ถามมาอยู่เนาะว่า แม่น้องมิ้นคือบ่มาจากเทื่อว่าซั่น อยู่ที่โน่นสูงแล้วครับ มันยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็ถาม คันบ่ยากก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ มาซอยเฮาเลี้ยงงัวอยู่พี่แหล้วเนาะลูกสาวกับเมียก็ได้ โอ้ยลูกสาวก็อยากกินตัวนี้เบิด
อ๋อเรื่องเป็นไผ
ใส่เจาะไปเยอะ
ตกเบื่อ นี่ก็ขี้ดินเต็มอยู่
เอา เอา เดี๋ยวพอล้างให้เด้อ แป๊บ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 
มีหนาวนะ
นั่งแล้วเจ้านั่งเจ้า เออล้างจอกก่อน ลงมาก็บ่ค่อยได้แว่ตูบก็เฮิงๆจังมาแต่นึง
อาทิตย์หนึ่งจังเลยเหรอคะ
โดย โดนพอจังได้แว่เท่านึง มาแว่สวนแล้วก็มาว่าหน้าแว่นั่งอยู่ตู้
ปิ้งไก่กับเรือปิ้งเดียว
มีไก่นะ ปวดโคเนาะ ขายดีเลย
พระเจ้าจากปลานิ่นหน่อยมากินเอา
เอาเด้อลูก
ปลานิ่นหน่อย ทงละร้อย
จะมาขายบ่ อืม อร่อยพวก
ทงละร้อยมีอยู่ประมาณสิบตัวเนี่ย
ตัวใหญ่จำได้จัง
ทำอย่างนี้เอา
เออ โอ้มันใหญ่แล้วนะ
แต่มันซื้อมากับกินเอามาปล่อยบ่
อืม
มันจะได้ลูกเนาะ
ได้นะ ใหญ่นะ มันจะได้ลูกแพร่พันธุ์นะ
เอาหัวทับซื้อเอาให้เด้อ
อืม
มามาเล่นมันจะเก็บของ ทำมาสะโหดออกมาว่ะ
อะไร
มาแวะซื้อปิ้งไก่ตลาดบ้านปัง มาจนเขาเจ้าสิเลิกนู่นหน่อยว่าโอ้ยทำมาสะโพดว่าซะ
เขาเจ้าเลิกแต่เช้าได้เด้อตลาดบ้านข่อยตลาดเช้า เช้าอีหลี คำพ้นตกแล้วจังสวยๆนะ
แล้วเห็นยังแบบนั้น
ใสมันจะสิกินเยอะ
บอก
หึจะกินจ้ะ
บอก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 
ทำเสือก ทำเสือกปอ
อืมเสือกปอเขาเจ้าผันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายน้องน้อยเพิ่นก็กินอยู่เพื่อนพี่น้อง แม่น้องมิ้นก็เลยเอาลงมาสู่กินอยู่ตูบ
ดอกมะขาวดอก
อืมอืม ฮึ่มพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะ
อย่าละ
และ บัดอยู่ปักเซ่บัดพ้นแห้งนะอ้ายโทรมาว่านเนี่ย
ดำนาแล้ว
โอ้ยแล้วแล้ว เราโทรมาว่านนี่พี่น้องเอ้ยอ้ายผู้เอาเมียอยู่ปักเซ่นะ พ้นแห้งแล้วว่ะ ตกกว่าทั้งเฮาน้ำเต็มให้เต็มคัน
ให้ลูก
มันต้องเฮาเพราะว่า
บอกขาชะ
บ่ตก โทรมาคนห้องก็เศร้าแล้ว ข้างเหนือน้ำเขาบ่อ้างให้หน้าพี่น้องเอ้ยเขา น้ำสำปาครับ บ่อยากไข่ไปได้แล้วปีเนี้ย บ่อยากได้เรื่องไปได้
เบิ่งของไผกันเนาะ
อืม
ก็ยอดเคสแงด ผลน้ำลังละน้ำลังที่ได้เกี่ยวอยู่บ่
ผู้ดำน้ำลังนี่คอยว่า ยาก อี จักแล้วครับผลชงผลชงกับบ่งามเขาน่ะได้เกี่ยวกับบ่งามอืม
อืมมอง มาลังมาแรง
มาน้องมาแน่ง ปีนี้นะ มันมาการเถิงนี่เด้นะ เขาก็กำลังสิสัตว์ กำลังสิ
ก็เลยว่ามีเวลาสัตว์
อืมก็เลยสิแบบว่าเจริญอาหารนะยังไม่คุ้นกันเลยเขากำลังงาม ไปบ่ได้กิน น้ำกินใน มันเลยหยุดเด้หยุดการเจริญเติบโต บัดนี้ไกลเวลามันละมันก็เศร้าแล้ว เจ้าใหญ่ไปทันจ้ะ
แล้วมัน
กายช่วงมันน่ะ ไอ้
เหมือนผล
เมื่อฝนนะ เมื่อทำบดลก
เหมือนทำบอตก
โดย
ตกของมือ
เหมือนซื่อ
นอนน้ำยาเด้อวันนี้เด้อ นอนมา นอนน้ำยาแล้วเจ้าเขาจะมานอนบนสูง
อืม อยากกินไข่มัน
อ้าวแซ่บหรือเปล่า เอาให้ใช้บ่
ตกใส่พอยาออกมา
<laughs> นี่เป็นอนามัย
ไม่ยังไพ่ออกนอนแล้ว
ยังบ่เห็นเลยนะก่อน แกงเมื่อแกงบ่ยังไม่เลี้ยงนอกนะนั่นเด้ อ่ะตัวมันออกอยู่ลุ่มเจ้าอย่าเผาอันนั้นเด้อ ข้างนอกไอ้แม่แล้วไฟมันเป็นไหม้แล้วก็ ตอนที่อันเอามาปลูก ให้มันขึ้นสูงๆเนี่ยก่อน
เอาออกหมดทุกคนเขา
ฮะ
เอาจะเอาผม
บอก เราอะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินทงให้ทงหน้าก็ได้
เป็นมาอยู่ตรงเส้นยาน้อง
ไปหาดับนะ บอกว่าแล้วมันเลาะทั่วบ้านแน่นอน
บักมีนะ
<laughs> แล้วกล่องหินทรายเนาะ ก่อยมากอะไรมึงเห็นอยู่มั้ง
อืม ตาไปซึ่ง ดิ่ง ย่าแหละ
นู่นหน่อยนู่นหน่อยนู่นหน่อย ชื่อลูกตัวได้ลูกชิ้นนะ อะไร
อ่าจะไปทำ จะสิอื่นไปบ่แบบเราอะ บริมาอยู่น้ำพออยู่บ่
ผู้ใด เราไปยักบ่
นี่ดอกบ่
แม่นมายัก ยัง
โอ้ยโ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 ย
พัก
กินข้าวปะ
หายังไง อืม มาส่องมึงเขาวะจังหน่อยกับเมื่อ
อืม
บ่ได้มาเบิ่งลายมือนะ
ครับว่า
มาเบิ่งพอมีแห้ง เห็นเขางามมันก็มีแห้ง
<laughs> บุพ้นหรอกนะเขางาม เบิ่งเป็นสิพ่อช่องเดือนนะยังบ่พ้นกันหน้าอยู่
หนึ่งเตี้ยละแกะเนาะ
อืม
ขอยันเตี้ยเอาเตี้ยขาวว่ะ
เดี๋ยวเอาไปแกงบ่
น่ะนี่แท้น้องนี่ล่ะเขาไปหักเอาโลด
นี่เนี่ยป้าเนี่ยน้องเขาเนี่ย แหนงมันบางใหญ่หนึ่ง มาก่อเอาปะ
เขามาหาก็หยา
นี่นะน้องเขานี่นี่นี่ ตั้มๆหนึ่งนะนี่นะแหนงบางใหญ่หนึ่ง
คันน้องนี่
เออทำน้ำเสียมเจ้าผู้ใด สองแหนงอ่ะบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ใช่ว่า
นี่ทาง ตั้มหนึ่งดอกอันนี้นะบ่ยากดอก มาทับเอารถ
อยู่บนหน้าใส่ไม้กันโกะ
ไม่ได้ผดอ่ะ บ่ได้เห็นไหน
อ๋อตับ มาทับเอารถละ หนานะนะเกาะฮะเนาะ
นี่เข้าบ้านถูก
มันโป่งแหนงไหมอ่ะ มาเอาก้อนรถเลยเนาะ
ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมาถูกทุกคน
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
บายดี